โยชิ รินรดา เคลียร์ชัด ยังโสดสนิท ปิดลิสต์หนุ่มในฝัน ข่าวแซ่บประจำวัน โยชิ รินรดา เคลียร์ทุกลือ ยังโสดสนิท เปิดลิสต์หนุ่มในฝันแบบไม่มีใครเหมือน โสดไม่ใช่เพราะไม่มีคนเอา แต่เพราะเลือกอยู่ ฮือฮากันทั้งไทม์ไลน์ เมื่อโยชิรินรดา ธุระพันธ์ ไอดอลสาวสุดฮอต นางงามขวัญใจ LGBTQ+ และนักแสดงมากความสามารถ ออกมาเคลียร์ชัดแบบหมดเปลือก ว่าตอนนี้หัวใจยังโสดสนิท พร้อมประกาศกลางสื่อว่า รู้ตัวว่าเรื่องเยอะก็เลยไม่มีใคร ข่าวนี้จุดกระแสสนั่นโซเชียลในทันที เพราะก่อนหน้านี้มีกระแสจับคู่ และข่าวลือเรื่องความรัก วนเวียนอยู่ไม่ขาด ทั้งหนุ่มนักร้อง นายแบบและเน็ตไอดอล แต่งานนี้โยชิบอกเลย ยังไม่มีใครคลิก ยังไม่มีแฟนค่ะ ไม่มีใครพิเศษในตอนนี้ โยชิย้ำชัด ในการให้สัมภาษณ์ล่าสุด โยชิเผยว่า แม้จะมีคนเข้ามาคุยบ้าง แต่ก็ยังไม่มีใครที่ทำให้เธอรู้สึกว่า ใช่อย่างแท้จริง พร้อมบอกตรงๆว่า ขออยู่คนเดียวแบบสวยๆไปก่อน บางคนก็เข้ามาดีค่ะ แต่พอคุยลึกๆ ก็รู้เลยว่า ไม่ใช่ หรือบางคนก็ยังไม่พร้อมจะเข้าใจชีวิตเราจริงๆ ก็เลยโสดต่อไป เปิดลิสต์ผู้ชายในฝันของโยชิ ใครจะผ่านเกณฑ์บ้าง ถึงจะยังไม่มีคนในใจ แต่สาวโยชิก็ไม่มีกัก เธอเปิดเผยลิสต์สเปคผู้ชายในฝันแบบละเอียดทุกข้อ เรียกได้ว่าใครจะมาขอจีบต้องเช็คให้ครบ หน้าตาบุคลิก ดูดีไม่ต้องหล่อขั้นเทพ แต่ต้องสะอาด มีสไตล์และภูมิฐาน นิสัย อบอุ่น มีความเป็นผู้นำแต่ไม่เผด็จการ เป็นคนมีอารมณ์ขัน จริงใจ ไม่เจ้าชู้ ไม่เยอะ ความเข้าใจในงาน ต้องเข้าใจไลฟ์สไตล์คนวงการที่ต้องถ่ายงานขึ้นเวที เจอกระแส ไลฟ์สไตล์ ชอบเที่ยว มี passion ไม่ติดบ้าน พร้อมลุยกิจกรรมหลากหลายด้วยกัน ไม่ใช่เรื่องเยอะ แต่รู้ว่าอยากได้อะไรในชีวิต โยชิเปิดใจ แม้เจ้าตัวจะพูดขำๆว่า เรื่องเยอะก็เลยไม่มีใคร แต่ก็ยอมรับว่าเธอไม่ได้ปิดใจ แค่ต้องการความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพมากกว่าความหวือหวาชั่วคราว และอยากให้คนที่จะเข้ามารักเราในแบบที่เราเป็นจริงๆ เราผ่านอะไรมาพอสมควรในชีวิต ตอนนี้เลยไม่รีบ ไม่เหงาจนต้องคว้าใครก็ได้ค่ะ แฟนๆ แห่คอมเมนต์ให้กำลังใจ แฮชแท็กทีมโยชิติดเทรนด์ หลังข่าวแพร่สะพัด เหล่าแฟนคลับก็พร้อมใจติดแท็ก แฮชแท็กทีมโยชิ และส่งกำลังใจให้เธออย่างล้นหลาม หลายคนชื่นชมในความชัดเจน จริงใจและกล้าที่จะอยู่คนเดียวโดยไม่ฝืนใจตัวเอง